ดีจ้าทุกคนรู้ไหมเอ่ยหมูก้อนทอดทอดยังไงไม่ให้ไหม้แถมยังกรอบนอกนุ่มในอีกต่างหากขอบอกเลยวันนี้เจซี่จะมาแจกสูตรหมูก้อนทอดกันจ้าวิธีแบบนี้ทำง่ายแถมยังอร่อยอีกต่างหากวัตถุดิบแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ3เกลอก็มีกระเทียมพริกไทยและก็รากผักชีหมูสับของเรา500กรัมแป้งข้าวโพดผงคนอร์เกลือ1ช้อนชาจ้ะตอนนี้เรามาโขลก3เกลอกันก่อนเลยเริ่มจากพริกไทยโขลกให้ละเอียดเลยนะจ๊ะพอละเอียดดีแล้วตอนนี้เราก็ใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปเลยจ้าโขลกให้เข้ากันโขลกให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะตอนนี้เราก็เตรียมหมักหมูได้เลยนำ3เกลือของเราใส่ลงไปในหมูสับตามมาด้วยเกลือผงซุปไก่แป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันใช้มือนะคะถ้าเกิดใช้ช้อนก็ใช้ช้อนไปแต่ว่าใช้มือมันจะละเอียดกว่าค่ะนี่ประมาณนี้ตอนนี้เราก็นำหมูสับของเรามาปั้นเป็นกลมๆเป็นก้อนๆเลยกลมเท่าไหนก็แล้วแต่ใจเลยนะคะกลมเท่าที่เราจะทำได้ประมาณนี้จัดใส่จานเลยตอนนี้เราก็เอาไปนึ่งก่อนเลยจ้านึ่งให้สุกเลยใช้ไฟกลางนะคะนึ่งไปเลย10นาทีโอเค10นาทีผ่านไปแล้วปิดไฟได้เลยนำหมูสับของเราเอาขึ้นมาพักให้หายร้อนก่อนเลยนะคะนี่ตอนนี้หายร้อนแล้วตอนนี้เราก็ตักใส่ถ้วย แบบนี้นะจ๊ะ ใส่แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันเลยแบบนี้ ถ้าใครมีแป้งทอดกรอบก็ใช้แป้งทอดกรอบได้นะคะ นี่ประมาณนี้เหลวๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็เทใส่ในลูกชิ้นของเราแบบนี้ได้เลยจ้า ถ้าใครอยากให้มันหนาหน่อยก็ใส่เยอะๆ ถ้าเกิดอยากให้มันบางนิดๆก็ใส่น้อยๆ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันเลยจ้ะ ให้ตัวแป้งเคลือบอยู่บนหมูก้อนของเรา วิธีที่วันนี้เจสซี่แชร์นี่ มันทอดออกมามันจะกรอบนอกนุ่มใน เพราะว่าเราใช้เวลาทอดแค่แป๊บเดียว โอเค แค่นี้เราก็เอาไปทอดได้แล้วจ้า เตรียมน้ำมันเยอะๆเลย หลังจากน้ำมันร้อนแล้วใช้ไฟกลาง ทอดหมูก้อนของเราได้เลยจ้า ทอดให้กลายเป็นสีเหลืองทองก็ได้แล้ว เพราะว่าหมูก้อนของเราสุกดีแล้วไง เพราะว่าหลังจากนั้นเราทอดแบบนี้หมูก้อนของเราเป็นสีทองแล้ว ข้างนอกจะกรอบกรอบเลยล่ะ ข้างในก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สุก เพราะว่าเรานึ่งมาเรียบร้อยแล้วจ้า ทอดไปประมาณ 5 นาที แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จจ้า หมูก้อนทอดสูตรพิเศษแบบเจสซี่ทำ รับรองกรอบนอกนุ่มในสีทองเหลืองอร่ามสวยเลยจ้ะ ลองทำตามดูนะคะ หมูก้อนทอดสูตรนี้จะกินกับซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศ หรือน้ำจิ้มไก่ หรือมายองเนสก็เลิศ ขอบอกเลยนะเมนูนี้โปรดปรานของเด็กๆ แล้วก็โปรดปรานของเจสซี่ด้วยล่ะ เพราะว่าทำง่าย อร่อยแล้วก็กรอบด้วยจ้า ลองทำตามดูนะ เยี่ยม